เทพ PVP ตัวใหม่ของ etheria restart ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ตาม gameztv มาเลยครับ ก็เปิดตัวกันมาแล้วนะครับสำหรับตัวละครตัวใหม่ Nahor ตัวละครที่มีความสามารถในการแช่แข็งศัตรูเป็นหมู่ และยังมีความสามารถในการมอบ debuff Defense Down ซึ่งก็ด้วยความสามารถในการแช่แข็งศัตรูเป็นหมู่ และมอบ debuff Defense Down นี่แหละครับ ที่อาจจะทำให้ตัวละครตัวนี้นั้นโดดเด่นกว่าน้องลิลลี่ก็เป็นได้ โดยก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากค้นหาช่อง สามารถพิมพ์คำว่า gameztv ลงไปใน search ของ YouTube หรือใน TikTok ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลย โดยตัวละครตัวนี้นั้นเป็นตัวละครที่มี speed เริ่มต้นอยู่ที่ 122 และตัวละครตัวนี้นั้นเป็นตัวละครที่เติบโตไปในทาง speed และ Accuracy โดยเซตที่เหมาะกับ Nahor ก็คือ Swift Thrust Time Weave และ Swift Smite ตามรูปในคลิปเลยครับ เนื่องจากเซตเหล่านี้นั้นเป็นเซตที่เพิ่ม speed และ Accuracy ต่อไปเรามาพูดถึงในส่วนของสกิลกันนะครับ โดยสกิลที่ 1 ของ Nahor นั้น จะเป็นสกิลโจมตีเดี่ยว การพิพากษาเป็นเพียงหน้าที่ที่ต้องทำให้สำเร็จ Nahor จะสร้างความเสียหาย 240%แก่ศัตรู 1 ตัว พร้อมมีโอกาส 40%ที่จะทำให้ศัตรูตัวนั้นติดสถานะ Defense Down เป็นเวลา 2 turn เรามาต่อกันในส่วนของสกิลที่ 2 กันนะครับ โดยในส่วนของสกิลที่ 2 นี้ ความวุ่นวายไม่อาจเกิดขึ้นในศาลได้ Nahor จะสร้างความเสียหาย 280%แก่ศัตรู 1 ตัว พร้อมมีโอกาส 70%ที่จะล้าง buff ทั้งหมดของเป้าหมาย และทำให้เป้าหมายติดสถานะบล็อกเป็นเวลา 2 turn โดยในสถานะบล็อกนี้เป้าหมายจะไม่สามารถรับ buff ได้ ต่อไปเรามาดูในส่วนของสกิล ulti กันนะครับ เมื่อค้อนพิพากษาตกลงมา ทุกสิ่งจะกลับไปสู่ความสมดุล Nahor จะสร้างความเสียหาย 300%แก่ศัตรูทุกตัว พร้อมมีโอกาส 70%ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะ Defense Down เป็นเวลา 2 turn และมีโอกาส 50%ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะแช่แข็งเป็นเวลา 1 turn โดยสำหรับตัวละคร Nahor เป็นตัวละครที่สำคัญอย่างมากสำหรับการ PVP เนื่องจากเพื่อนๆหลายๆคนที่เล่นเกมนี้มาสักพักแล้วคงจะค้นพบว่าใน arena rank สูงๆนั้นผู้เล่นส่วนใหญ่มี speed ที่ค่อนข้างสูง ดังนั้นเพียงแค่การใช้น้องลิลลี่ในการ boost เกจ turn DPS ของเรานั้นมันไม่เพียงพอ เราอาจจำเป็นต้องใช้ตัวในการลดเกจ turn ของคู่ต่อสู้ หรือต้องใช้ตัว boost เกจ turn 2ตัว ซึ่ง Nahor นั้นมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้ เนื่องจาก Nahor สามารถแช่แข็งศัตรูหมู่ได้ และยังมอบ debuff Defense Down วิธีการเล่นก็เพียงแค่ให้น้องลิลลี่ boost เกจ turn Nahor ขึ้นมา จากนั้นให้ Nahor ใช้สกิล ulti เพื่อแช่แข็งศัตรูทั้งหมด ซึ่งถ้าเพื่อนๆทำตามนี้สำเร็จ นั่นก็แทบจะเรียกได้ว่าเพื่อนๆการันตีการชนะได้เลย นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมน้อง Nahor ถึงต้องเน้นไปที่ speed และ Accuracy ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาถึงตอนนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ